เอ๊ะเสียงใครก็เพอๆเนี่ย
ไม่มีได้
เสียงใครนะอ่ะ
ก็ฉัน
ไปได้โบกี้ ไปกินข้าวเถอะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะมากินข้าว รถไฟไม่เคยเห็นรถอะไรที่มันเก่งกล้าเลยค่ะ
อ่ะไป ไม่ได้
หิวหรือยังหิวหรือยัง
หิวแล้วเอาพามากินละอ่ะ
ข้าวต้มก็มีนะคะข้าวต้มไก่
หนูจะกินอะไรอ่ะ อุ้ยมานั่งกับพ่อตรงนี้มา
นั่งนี่ดีกว่า
นั่ง
ชอบปะ
อ่ะ
คลิปสดใช่ไหมคะเนี่ย
คลิปสด
คลิปสด
ไม่ใช่คลิปดิบ
สด อะไรคะไม่ใช่คลิปดิบค่ะอันนั้นไข่ดิบแล้วค่ะ
ค่ะ เอาละครับโอ้โบกี้นั่งแล้วอ่ะจะกินอะไรสั่ง
เดี๋ยวดู
ดูรายการอาหารครับ
เอานมเย็น
อ่า
แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ ข้าวผัดกุ้ง
ฮะ
ข้าวผัดกุ้ง
อีหลีวะ ไหนนะอ่ะขายพ่อต่อ
เดี๋ยวก็จะเรียงนะคะ
อืม
เจ้าอะไรคะ คลิปสดนะคะไม่ได้คลิปดิบนะคะ
เอา นมเย็น
นมเย็นเหมือนกันเลย
ไม่ใช่เขาสั่งให้หนูไงนมเย็นข้าวผัดกุ้งนะ
พ่อ
แล้ว
นมเย็นไหม พ่อจะนมเย็นไหม
ไม่ก็พ่อกินกับหนูก็ได้นมเย็นข้าวผัดกุ้ง
ให้ไม่ได้จะนี่ก็ นะคะเวลาเปิดประตูก็เปิดอย่างนี้ ไม่ต้องกดแรงนะคะอันนี้คือกดแรง กดแค่นี้พอค่ะ เริ่มใช้แล้ว มันก็เปิดแล้ว
ไก่ ไก่วันไก่
จ่ายให้เรา ให้ไม่ได้ก็ไว้ตรงนี้ โสด แล้วก็ไม่บาดใจตา ให้มันบอก ร้ายไหน ให้มันถ่ายเราตั้งก่อนนะคะ
ครับ
ถ่ายคลิปสดนะคะไม่ใช่คลิปดิบนะคะ กล้องแดงโอ้มันก็เกิดกล้องแดงชิว
อ่าน้ำเปล่า
กล้องจงแดง
เปล่า
คลิปกล้องดำเลยนะคะกล้องจงขาวใส กล้องแทนพ่อถ่ายให้หนูต่อปะ
อืม เรียบร้อยแล้วครับพ่อสั่งแล้ว
เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็มากินนะคะ มาพร้อมๆทำกัน จะเอาเตอจะเอาเตอ